สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัชยา สาลีเลขที่ 40 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของสหภาพยุโรปหรือ EU ค่ะ สหภาพยุโรปนะคะ เป็นการรวมตัวกันของประเทศในทวีปยุโรปค่ะ เพื่อสร้างเสถียรภาพทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมในภูมิภาคค่ะ แนวคิดการสร้างนะคะให้เกิดสันติภาพในยุโรปเนี่ยเกิดขึ้นภายหลังสงครามโลกและสงครามระหว่างประเทศในภูมิภาคค่ะ ในช่วงแรกนะคะเป็นความร่วมมือด้านเศรษฐกิจเพื่อพัฒนาให้เกิดตลาดเดียวค่ะ ซึ่งทำให้เกิดการประหยัดนะคะ ต่อขนาดค่ะ เพิ่มความสามารถในการแข่งขันโดยการยกเลิกพรมแดงระหว่างกันนะคะ ประชาชน สินค้า บริการ และเงินทุนสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างเสรีค่ะ ในกลุ่มประเทศสมาชิกนะคะ ปัจจุบันสหภาพยุโรปประกอบด้วยประเทศสมาชิก 25 ประเทศค่ะ ได้แก่ออสเตรียนะคะ เบลเยียม ไซปรัส เช็ก เดนมาร์ก เอสโตเนีย ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมนี กรีซ ฮังการี ไอซ์แลนด์ อิตาลี ลัตเวีย ลิทัวเนีย ลักเซมเบิร์ก มอลตา เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ โปรตุเกส สโลวาเกีย สโลวีเนีย สเปน สวีเดน และสหราชอาณาจักรค่ะ ความเป็นมานะคะ คศ 1952 ค่ะ จัดตั้งประชาคมถ่านหินนะคะ และเหล็กกล้าแห่งยุโรปค่ะ มีสมาชิก 6 ประเทศนะคะ ได้แก่ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม และลักเซมเบิร์กค่ะ คศ 1958 นะคะ จัดตั้งประชาคมพลังงานปรมาณูและประชาคมเศรษฐกิจยุโรปค่ะ คศ 1967 นะคะ ทั้ง 3 องค์กรได้รวมตัวกันภายใต้กรอบ EEC ค่ะ 1968 นะคะ EEC ได้พัฒนาเป็น สหภาพศุลกากรนะคะ และก้าวเข้าสู่การเป็นตลาดร่วมค่ะ คศ 1973 นะคะ สหราชอาณาจักรเดนมาร์กและไอซ์แลนด์เข้าเป็นสมาชิกค่ะ 1981 นะคะ กรีซเข้าเป็นสมาชิกค่ะ 1986 นะคะ สเปนและโปรตุเกสเข้าเป็นสมาชิกค่ะ 1987 นะคะ พัฒนา EEC ค่ะ ให้เป็นตลาดร่วมหรือตลาดเดียวในวันที่ 1 มกราคม 1993 ค่ะ และเรียกชื่อใหม่ว่าประชาคมยุโรปค่ะ คศ 1992 นะคะ ลงนามในสนธิสัญญาก่อตั้งสหภาพยุโรปค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งว่าสนธิสัญญามาสทริกต์หรือเรียกชื่อใหม่ว่าสหภาพยุโรปค่ะ มีเสาหลัก 3 ประการนะคะ ก็คือ 1. ประชาคมยุโรป 2. นโยบายร่วมด้านการต่างประเทศและความมั่นคงค่ะ 3. นะคะ ความร่วมมือด้านกิจกรรมยุติกรรมและกิจการภายในค่ะ คศ 1995 นะคะ ออสเตรีย ฟินแลนด์ และสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกค่ะ คศ 1997 นะคะ ลงนามในสนธิสัญญาอัมสเตอร์ดัมนะคะ แก้ไขเพิ่มเติมสนธิสัญญามาสทริกต์นะคะ เรื่องนโยบายนะคะ ด้านการต่างประเทศและความมั่นคงความเป็นพลเมืองของสหภาพยุโรปค่ะ และการปฏิรูปกลไกด้านสถาบันของสหภาพยุโรปค่ะ คศ 2001 นะคะ ลงนามในสนธิสัญญานี้เน้นการปฏิรูปด้านสถาบันและกลไกต่างๆของสหภาพยุโรปค่ะ เพื่อรองรับการขยายสมาชิก 1 พฤษภานะคะ คศ 2004 นะคะ รับสมาชิกเพิ่มอีก 10 ประเทศค่ะ ได้แก่ไซปรัส เช็ก เอสโตเนีย ฮังการี ลัตเวีย ลิทัวเนีย มอลตา โปแลนด์ สโลวาเกีย และสโลวีเนียค่ะ 29 ตุลานะคะ คศ 2004 เนี่ย ประเทศสมาชิก EU 25 ประเทศลงนามในธรรมนูญยุโรปค่ะ และหลายประเทศนะคะ มีการลงประชามติรับรองรัฐธรรมนูญภายในปี คศ 2006 ค่ะ กลไกการบริหารจัดการของสหภาพยุโรปนะคะ คณะกรรมการบริการยุโรปเนี่ยเป็นองค์การฝ่ายบริหารค่ะ ดูแลประโยชน์ของประชาคมโดยส่วนรวมนะคะ มีความอิสระไม่ขึ้นต่อรัฐใดรัฐหนึ่งค่ะ 2 นะคะคณะรัฐมนตรีนะคะ ประกอบด้วยตัวแทนจากรัฐสมาชิกค่ะ 3 ศาลตุลาการยุโรปค่ะ 4 สภายุโรปนะคะ ประกอบด้วยสมาชิกสภายุโรปจำนวน 731 คนค่ะ จากการเลือกตั้งโดยตรงทุกๆ 5 ปีนะคะ โดยสมาชิกภายในยุโรปเนี่ยเหล่านี้ได้มีแบ่งตามประเทศนะคะ และสังกัดอยู่กับพรรคการเมืองในระดับยุโรปที่มีแนวคิดทางการเมืองสอดคล้องกับพรรคการเมืองในระดับประเทศที่ต้นสังกัดมากที่สุดค่ะ ยังมีสมาชิกสภายุโรปบางส่วนนะคะที่ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใดค่ะ ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าสภายุโรปเนี่ยคือเสียงแห่งประชาธิปไตยของประชาชนยุโรปค่ะ ทางนี้นะคะประธานสภายุโรปนะคะณพฤษภาคม 2006 นะคะ คือนายโจเซฟ บอเรลค่ะ ลักษณะความร่วมมือของสหภาพยุโรปนะคะ การลงนามในสนธิสัญญาก่อตั้งสหภาพยุโรปค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งว่าสนธิสัญญามาสทริกต์เรียกชื่อใหม่ว่าสหภาพยุโรปนะคะ มี 3 เสาหลักก็คือ 1 ประชาคมยุโรป 2 นโยบายด้านความร่วมมือต่างประเทศและความมั่นคงค่ะ และ 3 ความร่วมมือด้านกิจการยุติธรรมและกิจการภายในขยายความร่วมมือนอกเหนือความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจค่ะ ระหว่างรัฐสมาชิกนะคะ ไปอีก 2 ด้านคือความร่วมมือด้านการต่างประเทศและความมั่นคงค่ะ และความร่วมมือด้านมหาดไทยและยุติธรรมอย่างไรก็ดีนะคะ เนื่องจากทั้งสองด้านที่กล่าวไปนะคะ เป็นเรื่องที่บางรัฐเนี่ยสมาชิกมีความกังวลเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยค่ะ จึงไม่ใช่ความร่วมมือในลักษณะของประชาคมค่ะ แต่เป็นเพียงความร่วมมือประสานนโยบายระหว่างรัฐบาลค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ